โฉมหน้าของรถยนต์บินได้มีชื่อว่าโกฟนะคะ มีการเปิดตัวแล้วเป็นครั้งแรกที่เมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งของจีน แล้วก็บินโชว์ค่ะ ที่ความสูง สิบแปด เมตร สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แบบราบรื่นด้วยนะคะ กวางโจวออโตโมบิลบริษัทด้านยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีน ผู้ผลิตรถบินได้คันนี้บอกค่ะว่า นี่คือยานพาหนะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ สามารถใช้เดินทางทั้งทางอากาศแล้วก็ทางบกได้ด้วย ออกแบบให้ส่วนเครื่องบินและล้อรถแยกจากกัน สามารถหดปีกเมื่อขับบนถนน และแยกออกจากฐานล้อเพื่อขึ้นบิน และสามารถจอดอัตโนมัติในจุดที่กำหนดได้ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้แบบรอบทิศทาง และยังมีระบบชาร์จในตัวด้วยค่ะ ในอนาคตคาดว่ากวางโจวออโตโมบิลจะร่วมมือกับแพลตฟอร์มเรียกรถโดยสาร แท็กซี่ไร้คนขับ รวมไปถึงรูปแบบการขนส่งอื่นๆด้วยเพื่อสร้างรูปแบบการเดินทางที่หลากหลายแบบบูรณาการค่ะ
คุณผู้ชมยังจำยาน Starship ของ SpaceX ได้ไหมครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Artemis ที่จะพามนุษย์กลับไปเยือนดวงจันทร์ ซึ่งเคยมีการทดสอบปล่อยยานมาเมื่อเดือนเมษายน ปรากฏว่าตอนนั้นไม่สำเร็จนะครับ มาล่าสุดครับ SpaceX บริษัทเอกชนด้านอวกาศ ได้เผยแพร่ภาพการทดสอบการปล่อยจรวดแบบอยู่กับที่ของเครื่องยนต์ชิป ยี่สิบห้า ยาน Starship ยานอวกาศที่จะใช้ในภารกิจ Artemis สอง พามนุษย์ไปดวงจันทร์ของนาซา ซึ่ง SpaceX ยืนยันนะครับ ว่าการติดเครื่องยนต์ Raptor ทั้ง หก ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เครื่องยนต์ติดพร้อมกันทั้ง หก เครื่องเป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งทางอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของบริษัทบอกว่า เขาเตรียมจะเปิดตัวการทดสอบชิป ยี่สิบห้า อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง ภายใน หก สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับ ตามแผนเครื่องยนต์ Booster เก้า จะส่งยาน Starship ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าจากฐานปล่อยจรวดเพื่อออกสู่วงโคจร ก่อนจะกลับมาตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับฮาวายแบบปลอดภัย เป้าหมายของ Starship ยังไม่สำเร็จ หลังจากทดสอบบินเต็มรูปแบบครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ยานพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านาน สี่ นาที ที่ความสูง สามสิบเก้า กิโลเมตร ก่อนจะระเบิดแล้วก็ตกลงสู่พื้นโลก แต่อีลอน มัสก์ก็ยืนยันนะครับ การบินขึ้นได้คือความสำเร็จในฐานะจรวดขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมหาศาลลำนี้ ซึ่งในตอนนั้น SpaceX เขาบอกว่าการระเบิดเกิดจากเครื่องยนต์ชิป ยี่สิบห้า ขัดข้อง จึงทำให้การทดสอบเครื่องยนต์นี้ต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ